อยู่เยอรมันห้องพักเป็นยังไง วันนี้พี่จะพาทัวร์ห้องพักนะคะ เปิดไฟก่อน นี่นะคะ เข้ามาก็คือเป็นอย่างนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บ ตรงนี้พี่ก็จะใช้เก็บรองเท้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะรกๆหน่อย ไม่มีที่ฉีดตูดนะคะทุกคน ห้องน้ำที่เยอรมนีนะคะ ไม่มีที่ฉีดก้นก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ก็จะแสบตูดนิดนึง แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าพี่จะไม่เปิดนะคะ เพราะว่ามันมันรกมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของอีกเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ มันมีอยู่แค่นี้นะคะ เตียงนอนก็เลยจำเป็นต้องตรงกับประตูเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพื้นที่มันมีอยู่จำกัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของอีกเหมือนเดิมนะคะ ชั้นวางของ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีเตา induction ให้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำครัวให้นะคะ มีหม้อนะคะ ข้างบนก็จะมีพวกถ้วยชามต่างๆนะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ ก็จะมีตู้เย็น ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยทำกับข้าว ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเลยนะคะ ไปร้านไทยมาเมื่อวานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ ที่นั่งเล่นนั่งกินข้าวอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอีกเหมือนเดิมนะคะ ไอ้ตู้สีดำๆ ส่วนราวตากผ้านี่ซื้อเองนะคะทุกคน ถามว่าที่นี่มีเครื่องซักผ้าไหม มีเครื่องซักผ้านะคะ แต่ว่าเครื่องซักผ้าก็จะต้องจองออนไลน์นะคะ ผูกกับบัตรธนาคารนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่มีบัตรธนาคารนะคะ พี่ก็เลยต้องซักแบบนี้ไปก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหน้าต่างมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ ก็จะเจอวิวภูเขา นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ตรงนี้นะคะสีแดงๆ สถานีรถไฟ Garmisch- Partenkirchen นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่ซื้อตั๋ว ที่จะขึ้นไปภูเขาที่สูงที่สุดในเยอรมนีนะคะ ก็จะไปซื้อตั๋วตรงนั้นนะคะ ราคาห้องที่นี่นะคะ ทุกคนดูห้องแค่นี้นะคะ ราคาคือแรงมากๆนะคะ ห้องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยูโรนะคะ ราคาแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ราคาก็แรงอยู่นะคะ แต่ว่าห้องนี้นะคะ ทั้งฟลอร์นี้คือเป็นห้องพักของพนักงานโรงแรมนะคะ ทางฝ่ายบุคคลเป็นคนจัดหาให้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายจ่ายเองนะคะ นี่แหละนะคะ ชีวิตในยุโรปนะคะ ทุกคน อยู่ Middle อยู่ Middle East ค่าห้องฟรีนะคะ ทุกคนมีทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ แต่ที่นี่มาก็ต้องจ่ายค่าห้องเองนะคะนะ แต่ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ต้อง สู้กันต่อไปนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบด้วยวิวเมือง Garmisch- Partenkirchen นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย